อูมารุบักช็อปร้านบริการเติม Robux ระบบ ID Pass Ready เติมเลย แถมยังมีบริการกดผล Blox Fruits และบริการกด game pass ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่ง rate บริการ EXP คูณ 2 rate ราคาเงินม่วง สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย
กับสวัสดีด้วยนะครับทุกท่านเข้ามารับชมช่อง LAZLO เลยนะครับในวันนี้ก็มาอยู่ใน Discord ที่มีชื่อว่า Standing Upright นะครับนะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาส่อง Sneak Peek นั่นเองนะครับก็มีคนขอมาเนาะมีคนขอมาให้ผมทำคลิปคิดว่าผมจะไม่ทำเหรอใช่ผมทำเลยนะ เพื่อเอาใจสาวกของ Stand Upright นะครับโอเคมาดูอัน Sneak Peek ที่ต่อจาก คลิปที่แล้วนะที่ผมเอาโชว์ให้ดูนะครับนะ ใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็กลับไปดูได้นะครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับนะโอเคอันนี้นะครับ ได้เป็น น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของ Shadow the World นะครับหยุด Time Stop นั่นเองนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเสียงสุดๆเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเอฟเฟกต์นี้นะครับ มีการหยุดเวลาแล้วก็ปามีดก็คือมีดจะหยุดกลางอากาศโดยที่ จนกว่า เวลาจะเดินต่อไปนะครับนะก็ถือว่าเอฟเฟกต์ก็ถือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับนะ นี่ก็น่าจะเป็นของ The World Requiem นะครับนะเท่อยู่นะเท่อยู่ อันนี้ตัวอะไรก็ reskin อ่ะ ไม่ชัวร์ 100% reskin ไม่ชัวร์ 100% อะไรเนี่ยทวิตเตอร์ นะขอเข้าไปดูในทวิตเตอร์หน่อยกันแล้วกัน ในทวิตเตอร์ก็นะบางอันก็เขาก็ลงในทวิตเตอร์นะครับซึ่งมันเป็นอันนี้แหละนะของไบทเน็กนะครับ ก็โอเคถือว่าใช้ได้แหละงดงาม นี่มีดงเดลโอโลดีเอโก้คิงคิมสันด้วยข้างหลังนะครับนะ ไม่แย่ไม่แย่ not bad นะครับ <laughs> อุ้ยโอ้โหโมเดล จริงจังจริงจังไหมนี่ อู้ อันนี้น่าจะเป็นหน้าปกเกมใหม่เวลาแบบไอคอนเกมแล้วนะ อันนี้น่าจะอันนี้เราเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะครับนะ มันมีเสียงเอฟเฟกต์นะผมไม่ได้ปิดนะครับ
ホワイトスネーク。
ฮะ มาโชว์แค่นี้เหรอ ไม่มี combo อะไรเพิ่มเหรอ โอเค ว่า snake this เฮ้ย ถ้าขโมยดิสโอเค ขโมยมาดิ
ホワイトスネーク。
โอเค ยังไง ดิสก็จะหล่นประมาณนี้ player อีกคนที่โดนขโมยก็จะไม่สามารถใช้ stand ได้ โอเค ข้อมูลพื้นฐาน very nice เอ้ย โมเดลว่ะ Go Experience Requiem เฮ้ย อะไร อะไร เอลิโกบุจิ ท่าของใครครับเนี่ย คุณแม่ท่านผู้ชม ตูดแมน อะไรคือตูดแมนวะ ผมไม่เข้าใจ อ๋อ น่าจะเป็นอันนี้ เปิดเสียง เดี๋ยวเราดูพร้อมกันเลยดีกว่า ความสามารถก็น่าจะเอามาจากเกมแล้วนะ โอเกมนี้ผมอยากเล่นมากนะครับนะ ไว้ว่างๆผมจะซื้อมาเล่นนะครับ โอ้โห Rework the World นะฮะ หลายโมเดลมากเลย Vampire the World The World Open The World ธรรมดา The World The World ร่างอะไรก็แล้วแต่ที่ Rework นะครับนะ ดูดิ หลายร่างมากเลย เฮ้ย อะไร ดูหน่อย ปิดด้วย ไม่ได้ ต่อยท่าของ The World ซาวารุโด อือฮึ อือฮึ ก็โอเคแหละ ไม่แย่ไม่แย่ อันนี้อะไร น่าจะเปิดเสียง
ザ・ワールド。ザ・ワールド、離れろ、時を止めるんだ。
เอ้ยเทยู
時は動き出す。
กระสุนปืนอะไรก็หยุดด้วยตามหยุดเวลาแล้วนะ
ザ・ワールド、お楽しみはこれからだ。
อันนี้น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เขานำเสนอใน Sneak Peek นะ ภูมิใจนำเสนอใช่นะ เอฟเฟกต์นี้ โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ Quick Test Animation for GE T Move เฮ้ย ถ้าปลูกต้นไม้ของ Go Experience ว่ะท่านผู้ชม อ๋อ โอ้โห ยาวขนาดนี้ก็โกงเกินไปมั่ง อะไรเนี่ย <laughs> ซีมูนเวอร์ชันอัปเกรดแล้วเหรอ Do you believe in gravity Bushy นายเชื่อพลังแรงโน้มถ่วงหรือเปล่าล่ะพุชชี่ เอ้ย dummy ทำไมอันนี้เป็น dummy ไม่เข้าใจ ไหนอันนี้มีอะไรโชว์ว่ามาพี่ อ่ะฮะ หมุนเมาส์หนึ่งที อ่ะ จัดไป <laughs> ปาดิสใส่เขาด้วยนะ ถ้าปาดิสเฟี้ยวจริงๆนะครับ ดูนะ มันปาดิสได้นะ พวกทุกคนดูนะ ทุกจะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ท่านผู้ชมถ้าไปดิส <laughs> บรือ เอ้ยเอ้ยเอ้ย สถานที่คุ้นเคยวันท่านผู้ชม ผมลงไปไม่ค่อยบ่อยนะ แต่ผมก็คุ้นอยู่แหละ แล้วก็มีรถของ เหมาเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ดีโอนะ ไหนจะหมดหรือยัง อ้าว มีเพิ่ม อุ้ย สะพานอะไรครับเนี่ย อุ้ย ดูมีรถของอันนี้ด้วย The World Roller เท่ เฟี้ยว อันนี้ก็ดัมมี่อีกตัว Star Venom OVA อ่ะฮะ เปิดเพลงไม่ได้ขอโทษนะครับท่านผู้ชม จะปึ๊บปึ๊บยังไง ทำอะไรครับเนี่ย ตัวนี้ เอ้ยพ่นพิษว่ะ วอยเซนพ่นพิษ แล้วก็ติดพิษเรื่อยๆทีละ3 เบาจังอะ ไม่ติดพิษทีละ 4.5 แบบเอาแรงๆกว่านี้ พิษแหละ แบบเอาให้รู้สึกแบบเหมือนพิษของจริงไง พิษมันรู้สึกไปช้าหรือเปล่าคนดูหรือผมคิดไปเอง ก็ลองให้คะแนนกันได้นะครับว่า White Snake มีความพึงพอใจสักเท่าไหร่นะฮะ อันนี้เป็นท่าของใคร ไม่บอกนะครับ มีแค่บอกว่าเป็นดัมมี่เฉยๆนะ อ๋อ SPOVA นะครับ Star Platinum OVA นั่นเองนะ เอ้ย อะไรครับเนี่ย ตัวอะไรครับเนี่ย มาแค่หัวที่เหลือไม่มาเลยอะไรเลย อุ้ย เท่จัดๆ ตัวนี้เฟี้ยวโกโก้ โอ้ตัวนี้ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะครับ เฟี้ยวทั้งคู่แหละจริงๆทั้งคู่เลย โมเดลบ้านใหม่อะ House โอเคมีเอฟเฟกต์แล้วก็หัว ไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอพี่ อะไรครับเนี่ยชิเน่คาคิวอิน อ่ะถ้าผมพูดอย่างนี้คงทุกคนคงรู้แล้วใช่ไหมเป็นท่าของใครนะครับนะ ชิเน่คาคิวอินนะ อะไรเนี่ย19 ดอลลาร์ Fortnite card แล้วเป็นทานอสด้วยนะ What the hell อันนี้อะไรครับเนี่ยดูหน่อย Star Platinum อ่ะฮะ แค่ท่า pose เหรอเอ้ยท่าแบบเสก stand ยืนอยู่เฉยโอเคน่าจะมีแค่นี้เฮ้ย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  Silver Chariot OVA ว่ะท่านผู้ชม ที่จัดจัด เอ้า เว้ยทำไมภาพมันอันนี้มันดูใสกว่าแต่ทำไมนี่มันดูมืดกว่า อันนี้อ๋อเขาอัปเดตน่าจะเป็นโทนสีแหละ เฮ้ยอันนี้ร่างอะไรเนี่ยร่างบีดดาวอ่ะแบบเกี้ยวกาดปะมีออร่า ท่วมตัวด้วยท่านผู้ชม เฟี้ยวจริงๆ is J ขีด SP ถ้า J อ่ะเปิดเบอร์เซิร์กอย่างเงี้ย เช่ โคเท เอ้ยไดเวอร์ดาวอ่ะท่านผู้ชม ตัวไม่โหด <laughs> ได้บ่อยมากนะเมื่อก่อนอะไรเนี่ยเวอร์ชันอะไรเนี่ย อ๋อเวอร์ชันยังไม่ได้เอาสียังไม่ทาสีฟ้าลง อ๋อโอเคโอเคโอเค <laughs> มีอีกไหม เอ้ยท่าเตะของ The World OVA ว่ะท่านผู้ชม นานี้ท่าอะไรกัน เช่ เฮ้ยโอ้โหเสียงดังมาก อ๋อ <laughs> ลอยไปลอยมา ไม่มีอะไรมากท่านผู้ชมแค่ลอยไปลอยมา ยิ่งใหญ่อะยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยอะฮะ เอ้ย ท่าของโพสของ The World นี่ก็ท่าโพส Purple Head Player ฮะมีแปะ Purple Head Player Idol SP ไม่มีอะไรมากน่าจะเป็นแอนิเมชันที่เขาวางมาไว้เฉยๆอะไรหลายๆอย่างก็เริ่มลงตัวแล้วนะท่านผู้ชมนะที่ดูคร่าวๆนะก็โอ้ขยันนะครับขยันนะไม่ได้ดูมาหลายวันขยันขึ้นกว่าเดิมนะครับมี Killer Queen Requiem อะไร Stone Free ด้วยนะครับStone Free แอนิเมชันนะ Hierophant Green ประมาณนี้นะก่อนที่จะยัดโมเดลเข้าไปก็ทำแอนิเมชันก่อนนะครับให้เรียบร้อยนะครับนะ อุ้ย เฮ้ย <laughs> อะไรวะนะ The World Version Upgrade อีกแล้ว อ่ะ Purple Hit นะครับนะก็จะสั่นงืองงักอย่างนี้นะครับ อันนี้ตูดของใครไม่รู้นะครับ <laughs> เอ้ยธงของอันนี้ว่ะ ฟันนี่วาเลนไทน์ เงี้ยวอ๋อโอเคโอเคโอเค Diego Player Post เท่ Weather Report Player Post ไม่โพสดีไอดอลเฉยๆ เอ้ยคิงคิมสัน ได้อะไรสีชมพูเนี่ยเวอร์ชั่นตัดเวลาอยู่อะ คิมสัน player ว่ะเวลาแบบ ถืออ๋อ แต่ละตัวจะมีแบบท่ายืนเลยใช่ไหมแบบยืนเฉยๆก็เท่อะเฮ้ย G E R ก็ S เป็น Requiem โอ้โหท่าลอยด้วยอันนี้ยังเท่เลยนะเนี่ย ท่า pose ของคิงคิมสัน อ่าฮะโอเคโอเค เอ้ยเฮ้ย Shadow the World Requiem นะครับโอ้ยอันนี้ล่าสุดเลยอ่ะวันนี้4 ทุ่มโอ้ อะไรครับเนี่ยขยันนะครับ ฝรั่งหรือเปล่าเนี่ยคือตอนนี้น่าจะเช้าเลยอ่ะเช้าเกือบกลางคืนเกือบเช้าประมาณนั้นแหละนะมั้งถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ช่องประกาศมีประกาศอะไรมั่งนะครับนะ โอ้โหมีประกาศยันดิสนัทนะครับโอ้โหโคตรเฟี้ยวจริงๆเป็นไงเฟี้ยวจริงๆนะช่องประกาศนะโอ้โหขนาดช่องประกาศสำคัญนะครับก็ยังบอกว่าดิสนัทนะครับไปหาความหมายกันเองนะผมไม่บอกนะครับก็ sneak peek ก็น่าจะมีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับนะสำหรับ Stand Upright นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับนะบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ Stand Upright นะครับจนกว่าจะเปิดนะก็ยังไม่มีประกาศว่าจะเปิดตอนไหนนะครับนะ